สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ FC ทุกท่านคร
FC ทุกท่านครับผั
บ
ม
อ่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันเกือบเที่ยงคืนมื้อนี้ก็ได้เนาะเป็นหยังค่อยได้มาสัมภาษณ์ดึกปานนี้ก็บ่จักคือกัน คือว่ามันด่วนโพดแต่ว่าเป็นหยังค่อยได้มาสัมภาษณ์ยามดึกมาปลุกกันขึ้นมาสัมภาษณ์ดึกปานนี้ มันด่วนบ่คือจังได
กะสิว่าด่วนกะด่วนเติบอยู่ไป
มันเกี่ยวกับอีหยังลองเว้าสู่ฟังบ่เกี่ยวกับอีหยังเกี่ยวกับเลขกับเบอร์อยู่บ่เกี่ยวกัน
ฮะ เกี่ยวตัว
หึ
วังแรงไปวัดอาจารย์ เขมรลึกลับมากดิ
เอ้าเพิ่นว่าอีกแล้วเออปลุกโลดซั่นคันว่าจั่งซั่นมันพอปลุกแล้วคันว่าจั่งซั่นเป็นตาปลุกอยู่
มื้อคืนนี่
อืม ค่ำมานี่มืดโลดบ่ยามมื้อคืน
แม่นมื้อคืน <laughs> คำว่ามือรถ เมื่อคืนนี่ดึกๆผมได้ กำลังตอบคอมเมนต์ FC อยู่ได้ลุกขึ้นมาเว้าคลิป
เอ้า
เพิ่นโทรมา
อืม
ว่า อันโทรมาหยังว่าซั่น
เอ้า
โทรมาหาผมเราบอกถามว่าโทรมาหยังเอ้า อาจารย์ผมบ่ได้โทรไปว่าซั่นดอกเอ้าบ่โทรจังไดมันโชว์อยู่นี่ว่าซั่น
อืม
ปกติถ้าคุยกันผ่านโทรศัพท์ก็สิคุย message
โอ
โทร message
้ ให้ค่อยเดา
ครับ
เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์มันน่ะค่อยเดาเลย
เบอร์โทรศัพท์ผมน่ะ
เออ
มันออกแล้ว
ออกแล้วบ่
ออกตัว68ล่าออกวังไหนนี่
เอ้ามันออกได้อีกเอ้าเจ้าเฮ็ดคลิปเมื่อวานนี่บ่
ฮะ เอ๊ะเมื่อวานแต่ว่าบ่
เอ้าเลขมันออกมื้อนี้ตัวได้ลงบ่
ได้ลงเบอร์ บ่ได้ลงเบอร์ไว้
โอ้โหน่าเสียดายมากเอ้า
ครับ
เอาเข้าสู่สาระบัดนี้
ก็มื้อนี้เอา
บ่แม่นหมายถึงเมื่อคืนนี่
ฮะอ๋อ
เว้ายังบ่จบอยู่
ก็เลยคุยกันอยู่วังนึงบอกว่าบ่ได้โทรไปเพิ่นก็ว่า มันโชว์อยู่
อืม
ไอ้เบอร์ไอ้ message น่ะนะมันโชว์ก็เลยโทรกลับมาบ่ได้โทรแล้วเนาะ
เจ้าได้โทรบ่ เอ้าเพิ่นก็ว่าเจ้าโทรไปซั่น
ก็สิโทรไปหยังตอนแรกผมก็เข้าไปแล้ว
โอ
ไอ้ตอนบ่ายผมก็เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วก็เฮาก็ได้ตัว เฉลยปริศนามานี่เด้
โอ้เฉลยปริศนามา
แม่นลอยน้ำปอมๆอยู่นั่นบ่เห็นบ่
โอ้เอาโอ้เฉลยปริศนาเป็นหยังก็ได้ลอยน้ำไปถามซื่อเด้อเป็นหยังก็ไปลอยเดี๋ยวไปฮอดบ่เห็นคนดำขี้มิมขี้มิมอยู่ในน้ำพุ่นแหม
เพิ่นว่าให้มาเอากุ้งผมก็อยากรู้ว่าเอ๊ะกุ้งนี่มันมีอีหยังอยู่ในกุ้งก็เลยสิไปมุดหากุ้ง
โอ้ที่มันหากุ้งจังว่า
แต่ว่าลืมไปซะหัวขุดไหม
เออ ว่า
บ่มีกุ้ง
บ่มีเลย
พอตะกบ
เออ เอามาดิ
เออ
มื้อเช้านี่ก็ไป
ไปมาบางแรงนี่ดิ
โอ้ไปบางแลงนี่บ่
บางแรงนี่
เอ้ามันมาตัวนี่ จะว่าได้มาปลุกตอนดึกนี่บ่ได้นี่หลังจากไปแล้วนี่ออกจากวัดเพิ่นมาก็มาปลุกข่อยนี่
มาด แม่น แม่น
สิแจ้งข่าวด่วนบ่ได้นี่
แจ้งข่าวด่วนก็สิได้มาเด้อเพิ่นบอกว่า
อ้าว อืม
อันนั่งคุยกันซะก่อนทุ่มนึงจังเมื่อ
อืม
ครับก็นั่งอยู่หั่นล่ะนั่ง สนทนากันอยู่หั่นล่ะ
อืมอืมอืม
ก็ทุ่มนึงผมก็ออกไปหากินข้าวกินปลาก็จังค่อย เฮ็ดธุระปะปังแล้วจังค่อยได้มา
เอ๊ะผมสงสัยแล้วล่ะบัดนี้สงสัยคำว่าทุ่มหนึ่งค่อยเมื่อนี่เพิ่นให้ปัญหาใหม่มาบ่เป็นหยังคือต้องจำกัดเวลาเขาทุ่มหนึ่งค่อยให้กลับนะ
ฮะ เป็นปัญหาแล้ว
หืม
ปัญหาเลย
ปัญหาใหญ่ตัวนี้
ปัญหากับผมนี่นั่งโดนจนปวดขา
โอ้โอ้ ปัญหาโอ้ย
เพิ่นบอกอยู่อย่าเอาไปตีปัญหา
หมายถึงว่าทุ่มหนึ่งค่อยเมียนี่บ่บ่อย่าไปตีเป็นปัญหาโอ
แม่น อย่าเอาไปตีเด้อมันสิมั่วซั่วบ่ได้เว้าห้ยัง
อืมๆๆ
ผมโอเคเข้าไปแล้วเนาะเข้าไปก็เลยเข้าไปฮอดก็เลย
อืม ครับครับอืม
ถวาย ปัจจัยที่ FC พ่อสถาพรเนาะพ่อสถาพรนั่นทำบุญมา
อืม
3,000 ครับก็อนุโมทนาสาธุบุญนำเนาะพ่อสถาพร
อืม สถาพรสถาอุ่นบ่
จักเพิ่นบอกแต่ชื่อสถาพร
บ่อืม
ครับ
เพราะว่าเคยมีครอบครัวสถาพรนี่เพิ่นมักทำบุญวัดนั้นวัดนี้
ครับ
เพิ่นทำบุญวัด วัดกุดแห่เคยฝากผมซื้ออันนั้นพ่อสถาพรนี่เคยฝากผมซื้อเต็นท์ซื้อเก้าอี้มีหยังต่ออิหยังเพิ่นให้ผมเป็นธุระไปซื้อมา
ครับ อืม
ให้วัดกุดแห่นะ
ครับตั้งแต่ช่วง
กุดแห่ดังๆวันเถาะ
ครับ ก็หลังจากนั้นเนาะ
ครับ
บัดนี้เขามาต่อหลังจากที่เรียบร้อยแล้วผมก็เลยถามอาจารย์ ตกลงเมื่อคืนนี่ผมหลอนหรือว่าอาจารย์หลอน
อืมๆไปถามเลาน่ะ
ผู้ใดหลอนไผ
อืม
ไผสิบ่ได้หลอนนี่แหละว่าซั่นเราก็เอาโทรศัพท์มาให้เบิ่ง
อืม
นี่เด้ว่าซั่น
อืม
มีอีหลี
เอ้าสร้างว่าเจ้านอนทับโทรศัพท์ผม
เม็ด
ได้นอนทับบ่หรือว่าได้เต็งได้หยังมีจังหวะใดที่ได้โทรออกไว้บ่
บ่นะ เมื่อคืนนี่ บ่ดิบ่มีโทรศัพท์ผมบ่ได้มี
อืม
ก็เลยมาเบิ่งบ่มีตอนแรกก็คิดว่าซั่น
เบิ่งตรวจสอบโทรศัพท์เจ้าของดียังมัน
แม่นเช็คแล้วบ่มี
อืม มันเกิดอะไรขึ้นอะไรเอ่ยตอน
ก็เลยว่า ก็ ให้เบิ่งเพิ่นก็ให้เบิ่งแล้วเอาก็บ่เป็นหยังดอกสร้างมันเถาะ
อืม
บัดนี้ก็เลย เอามาคุยกันเรื่องอื่นดีกว่า
อืม
เป็นจังไดฝันไปเมื่อคืน
เจ้าถาม
แม่นโอ้ยฝันไปเมื่อคืนเอา
อืม
สิให้ฝันหยังสิให้ฝันดูแท้
อืม
นะว่า
อืม
ก็ยังบอกไปแล้วก็ยังเฉลยไปแล้ว
อืม อืม
ก็ยังให้ไปแล้วเนาะอัน59น่ะเนาะ
อื
ให้มาแล้ว
ม
เอา ก็ ที่ว่าสิมีเลขพิเศษให้นั่นเด้3ตัวแหม
โอ้นั่นๆๆๆลืมตัวล่ะ ลืมข่อยลืมหม้องนี้ นั่นเลยเพราะว่า เจ้าว่าสิไปตามเลขสามตัวอาจารย์ว่าสิมีที่เด็ดให้คือเลขสามตัวนี่โอ้จำได้แล้วบาดนี้
แม่น คือจังซี่โดยปกติเนี่ยภูมิเนี่ยที่เพิ่นเคยให้เนี่ย
อืม
เพิ่นก็สิที่จริงเพิ่นให้ทีละตัวทีละตัว
อืม
แต่ว่ามีงวด417กับ16นั่นน่ะ
อืม
แต่ว่า417น่ะได้มือเลขออก ก็เลยบ่ได้ผมก็บ่ได้ไปเนาะข้าจะไปหาถ่ายคลิปแม่นบ่ช่วงเช้าเฮาก็ไปถ่ายคลิป
อืม ครับครับครับ
ก็เลยมีคนที่เข้าไปเฮ็ดงานซอยเพิ่นน่ะได้คนเดียว
อืม เอ้าได้คนเดียวได้เลขสามตัวแตกนี่
3ตัวแตกได้คนเดียว
ที่จริงเขาฮอด417พุ่นตัวนี้
แม่น
บู๊ย เอ้า
จังว่า
มีฟ้าวอยากรู้อยากฟังแล้ว
บาดนี้ ตั้งแต่มื้อ มื้อเพิ่นให้ปริศนามา ให้ปริศนามา แล้วก็ปัญหาอนุบาลเนาะ ปัญหาอนุบาลที่ให้มาที่แรกน่ะ
อืม อืม โอ้อนุบาลมาก
อนุบาลมาก
วันที่หาคอยเมากุ้งนี่
แม่น
อนุบาลมากเด็ก
<laughs> เพิ่นบอกทิ้งท้ายไว้ว่าเดี๋ยวช่วง โค้งสุดท้ายใกล้ๆเลขออกจั่งค่อยมา
ๆอืมครับ
เอาอีก คือผมตะหงิดใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ครับ
ว่าสิมีเลข3ตัวหรือเปล่า
อืม
บัดนี้ก็เลยแซะๆถามไป เพิ่นว่า สิมีเลขพิเศษ
วิเศษหรือพิเศษ
พิเศษ
พิเศษอืม
เนาะ
อืม
กับบัดนี้
ผมเข้าใจแล้วบัดนี้
ก็เลยว่าอันที่ว่าเลขพิเศษติเด้ที่ว่าเลขพิเศษที่ว่าสิให้นี่เด้ว่าซั่นเด้
อืม
เราก็ว่าเอ้าก็ บอกไว้ว่าให้ไปมื้ออื่นเนาะ ที่นัดกันไว้น่ะไปเมื่อคืนผมก็แจ้ง
ครับ อืม
FC ไปแล้ว
อืม
ว่า อีก2มื้อก็คือมื้อนี้มื้อที่1มื้ออื่นมื้อที่ 2ครับนั่นล่ะ
อืม อืม
โอ้ยอันอาจารย์กะซั่นกะ FC เพิ่นสิได้ฟ้าวไปหาซื้อหาเทื่อมันอันนี้เดี๋ยว
อืม
พวกทางอื่นเพิ่นก็สิได้คือ FC สิได้ไปหาซื้อที่เพิ่นเบิ่ง FC ทางไกลที่เพิ่นเบิ่งดู YouTube เฮาเนี่ย
อืม
สิได้ไปหาจับหาบายไว้
สิได้ทันเวลา
งานสิได้ทันเวลา
อืม
เราก็เลยว่า มันบ่ชัดเราก็เว้าคือเก่าล่ะ
โอ้ที่จริงเพิ่นได้ตั้งแต่มื้อนั้นแล้วสามตัวน่ะ
แม่นผมคิดว่าจั่งซั้นล่ะ
แต่ว่าบ่ชัด อืม
เพราะว่าเพิ่นเว้าทิ้งท้ายว่าช่วงกลางโค้งท้ายๆใกล้ๆสิเลขออกน่ะให้เขามาเอาใหม่ให้
อืม อืม
เขามาหาใหม่ให้เขามาใหม่
เอาเพิ่นนัดอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เพิ่นบอกตั้งแต่มื้อที่เขาไปที่แรกนี่
เอาเลาะกลางโค้งหรือว่าเลาะเลขสิออกเอาไงปลายโค้งหรือกลางโค้ง
จักสิไปจักสิหยังแล้วเพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ
เลาะเลขสิออก
เราช่วงใครว่าโค้งสุดท้ายล่ะไปช่วงโค้งสุดท้ายล่ะก็สิบ่
อืม
3-4 มื้อก่อนเลขออกก็สิบ่ประมาณนั้นบ่
อืม
ช่วงนั้น
กำลังใจสิขาดตอนนี้ FC ก็ได้กันหน่อยหนึงกำลังสิปล่อยแล้วเดี๋ยวกำลังจะปล่อยงูแล้วจักหน่อยจักหน่อยจะปล่อยงูแล้วอยู่เพราะปานนั้นวกกลับขึ้นมาเว้าเรื่องเก่าอีก
ขายยาก่อน
ขายยาถ้าโดนกำลังจะปล่อยงูอยู่แล้ว FC กำลังสิใจขาดเดี๋ยวนี้ ปล่อยกันคือกันเดี๋ยวนี้นะ
คือจั่งซี้ผมคิดว่าเด้อก็สิเบิ่งความชัดเจนเนาะ
อืม อืม
อาจสิรอเบิ่งความชัดเจนหรืออิหยังก็บ่แน่ใจ
ครับ
แต่ว่าถ้าตัวเลขคือถ้าเพิ่นให้ตัวเลขมาปุ๊บแล้วนี่จ
ครับอืม
บดิ เพิ่นบอกโลดชื่อยังงวด16อ่ะบ่ต้องเข้ามาอีกหรอก
อืม
จบเลยให้เทื่อเดียว
อืม เอ
บัดนี้เอาจั่งซี้ว่าซั่น
อืม
มื้ออื่นนัดไว้เนาะ
ครับ นัดอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ก็นัดกันไว้มื้ออื่นที่ว่าสิ้ไปหาน่ะ
โอ บ่ บ่
ผมก็ว่าสิไปเช้าล่ะที่แรกบ่ทันได้เว้าหยังเพิ่นก็เลยบอกว่า
อืม
สองทุ่มสามนาทีค่อยเข้ามาเด้อ มาให้ตรงเวลา คิดว่าจังได ผมว่า สองทุ่มสามนาทีค่อยเข้ามา เอาสิให้มายังมืดแท้
สองทุ่มสามนาทีค่อยเข้ามา
มันดึกแล้วที่สองทุ่มสามนาทีเฮากินข้าวแลง
ขอใหม่อีกรอบนึงดูขอใหม่ดูก่อน
สองทุ่ม
เพิ่นสิบอกนี่ก่อนเพิ่นสิบอกไอ้ว่าสองทุ่มสามนาทีนี่ค่อยเข้ามานี่เพิ่นเว้าว่าจังไดก่อนสิบอกว่าสองทุ่มสามนาทีก่อนเข้ามา
ฮะ เพิ่นบอกว่า
ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
ตอนแรกคือนัดกันไว้มื้ออื่นเนาะมื้ออื่น
ครับ
บาดนี้ เพิ่นก็เลยบอกว่ากะซั่นกะมื้ออื่นสองทุ่มสามนาทีค่อยเข้ามา
มื้ออื่นสองทุ่มสามนาทีค่อยเข้ามา
จังค่อยเข้ามา มาให้ตรงเวลา
มาให้ตรงเวลาพร้อม
มาให้ตรงเวลา ว่าจังซั่นดิ
แปลว่ายังบ่เฉลยอีกให้ปัญหามาอีกตัวนี้
202
ปัญหา เรายังบ่เฉลยเลขสามตัวเรายังบ่เฉลยเราให้ปัญหามาตืมตัวนี้
บ่ ก็ ผมก็คิดว่าจังซั่นล่ะ
อื
กัน
ม
อาจารย์ให้ปัญหาผมบ่นี่ว่าซั่นดอกสุดท้ายบ่ตอนแรกถามเพิ่นก่อนว่าคือสิให้มามืดแท้
อืม
เออ เอาเพิ่นก็ว่า มันจังบ่แจ้ง
อืม
มืดๆสองทุ่มยังบ่แจ้ง ก็ว่าจังซั่นล่ะเนาะก็เลยถามว่าอาจารย์ให้ปัญหาผมอยู่บ่นี่
อืม ครับ
เราก็เลยหาซื่อๆดอกบ่ได้ว่าหยัง
ครับ อืม
แล้วแต่สิคิดว่า กับผมก็บ่ไปดอกสองทุ่มผมก็สิไปเช้าคือเก่าล่ะมื้ออื่น
อืม
ไปเฮ็ดหยังมืดๆ
บัดนี้เราสิมาวิเคราะห์เด้บัดเนาะ
ฮะ
บัดนี้เราสิมาวิเคราะห์
ครับ
หรือสิถ้าเราวิเคราะห์เราสิวิเคราะห์ลองเบิ่ง
ปัญหานี่บ่
อืม
ลองวิเคราะห์เบิ่งจักหน่อยไป
สองทุ่มสามนาทีบ่
ครับ
มีวินำบ่เราบอกวิบ่
บ่
สองทุ่มสามนาที
3นาที
ค่อยมาก็เราให้เลข23โลดแหล้วเนาะ
มาตรงเวลา23เลยบ่
แม่น
23บ่
23เท่านั้นแหล้วเนาะเราก็เป็นปัญหาเราก็บ่ได้ยากเนาะทุกเที่ยก็ได้
บ่
ปัญหาเราง่ายๆเด้
ก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้
23นี่ แต่ว่า
แต่ว่า ฮะ
เอ้า
ผมก็คิดว่าสิประมาณนั้นล่ะ
เราอาจสิให้เลขล่างมาเด้
สองตัวน่ะ
แม่น
เนี่ยหาเก้าคนดิ
เอ้าก็ซั่นก็สิ คันสมมุติว่า23สิเป็นเลขบนนี่สิเอาหยังมาใส่ก็สิครบ3ซั่น
ศูนย์
หึ
ก็ สองทุ่มสามนาที
สองทุ่มก็ 20 นาฬิกา
ศูนย์ใส่
อืม
สองทุ่มก็ 20
แม่นครับ เนาะ
แมน
20ถึงว่าสั้นกะ
203นั่นล่ะ
0 2ทุ่มมันสิ 20.30 นั่นบ่
อืม
20กับ30ก็สิมีเท่านั้นตัวเลข4ตัว
203
เพิ่นให้สามตัวสาม
สองทุ่มสามนาทีตรงตรง
มันก็มีเลขมีเลข2มีเลข0มีเลข3แล้วก็เลข0อีกตัวนึง
อืม
ถึงสิ 030
ศูนย์บ่มีศูนย์สิมาแต่ไส 2 ทุ่ม 3 นาที
อ๋อ 20.03
เออ
2003แม่นบ่
20ซื่อๆน่ะนะ20น่ะ
เออ
003
20
203บ่หลวง
อืม
20.03
เออ
แม่นบ่2 ทุ่ม 3 นาทีเนาะ
2 ทุ่ม 3 นาทีบ่
แม่น
20.03
แม่นก็2003นั่นมีเลข4ตัว
แบบนั้นล่ะก็203
2003มันคือสิหลายโตแท้
ฮะ
หึ
ก็เอ้ารางวัลที่หนึ่งมันมี6ตัวพุ่นดิ
มันบ่ว่าก็จังว่าก็สิ
เอาฟังเด้อเพิ่นว่าจั่ง
ฮะ
อืมอืม
ซี้บ่ให้มา2 ทุ่ม
ครับ
อืม
3 นาทีให้
แม่น
อืม
มาตรงเวลาเด้อ
ครับ
อืม
แม่นบ่
ครับ
ตรงบ่นี่
ตรงๆเลย ตรงเลย
ให้มาตรงเวลาเด้อ
มาให้มันตรงเวลาเลย
เออ
ออกตรงๆเลย203เด้อ
โอ้ยอย่าว่าโถเลขคือมัก
คือสิต่ำแท้
เออคือสิบ่งามแท้
จั่งซี้ล่ะ นั่นตัว05งามบ่บังหัน
ฮะ
งามอยู่บ่
งามดิ05ผมมักคือหยัง
งามอยู่บ่
เออ
บาดนี้ล่ะ
203เอาจังซี่หมู่เฮาสิมาเว้ากันจังซี่มันก็เป็นคลิปยาวไปซื่อๆเนาะ
ครับครับ
FC ผู้ที่กำลังเบิ่งติดตามทางช่องนี่ให้เพิ่นมีส่วนร่วม
อ้อ ครับถูกต้องถูกต้อง
คอมเมนต์กันมาหลายๆครับพ่อพี่น้อง
ถูกต้อง
ให้เป็นพันคอมเมนต์ 2,000 เป็นหมื่นคอมเมนต์คอมเมนต์มาเลย เฮาสิมาวิเคราะห์ซอยกันว่าปัญหานี่น่ะสิว่าจังได
โอ้ยผมขอเช็ดเหงื่อจักหน่อยก็เด้อบาดนี้
คือยากสิตอบคอมเมนต์
6 ทุ่มซุมื้อดิ
ว่า
6ทุ่มซุมื้อ
บ่ใครอยู่เจ้าได้มีโอกาสตอบของผมบ่มีได้มีโอกาสตอบยากลูกน้อยแหล้ว
เออ บ่ อ๋อ
บ่ได้ตอบคอมเมนต์จักเที่ยที่จริงอะผมอ่านอยู่เดะ
เออ ครับ
ผมอ่านเบิดคอมเมนต์แต่ผมบ่ได้ตอบบ่มีโอกาสได้ตอบก็ขอโทษขออภัย
เออ ครับ
FC แฟนช่องแหน่วันเถาะที่จริงเนี่ยผมก็น้อมรับทุกคนนั่นล่ะที่
ครับ ครับ ครับ
เพิ่นคอมเมนต์มาน่ะผมก็
ครับ
ดีใจอยู่
ผมก็ดีใจเนาะ
ที่
FC คอมเมนต์มาบ่ดีใจจั่งใดอืม
อืม อืม อืม
แต่ว่าก็จั่งคลิปที่ผมเว้าเมื่อคืนนี้เนาะ
อืม
ก็มีบางคน FC บางคนก็ต่างคนตามความคิดเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ว่าโอ้หากินง่ายแท้อิหยังประมาณนี้ก็บางคลิปบางคอมเมนต์ก็บอกว่า
อ้าว
โอ้มโนมาเว้าอิหยังประมาณนี้แต่ว่า
โอ้
มันก็เป็นความคิดส่วน
บ่แม่นบ่แม่น
บุคคลเราก็
ผมสิเข้าใจว่าจั่งซี้
ครับ
มันเป็นนานาจิตตังโลดผู้ใดสิคิดจั่งใดก็อย่า
ครับ
ที่แน่ๆเจ้าได้ไปแล้วหลักเก้าน่ะเนาะ
<laughs> ครับ
ญ้อนมโนหั้นล่ะ
เออย้อนมโน
ญ้อนเจ้ามโนล่ะเจ้าได้หลักเก้าคันสิคิดว่าจั่งซั้นแต่ว่าที่จริงแล้วนี่ผู้ใดสิมานั่งมโนเสียเวลาแม่นบ่
เออ ครับ เมื่อคืนนี่เกือบ5 ทุ่มดิ
คันอาจารย์เพิ่นบ่เว้ามาเราก็บ่เว้าเดะ
ครับ เมื่อคืนนี่ถ่ายคลิปตอน4ทุ่มกว่าเกือบ5ทุ่มลงคลิปแล้ว5ทุ่มน่าประมาณ5ทุ่มครึ่ง
อืม อืม อืม
ลงคลิปแล้ว
บ่
แม่น แล้วก็มันหลังจากลงคลิปเสร็จก็มานั่งตอบคอมเมนต์ต่อ
อืม คันผู้ใดคิดว่ามโนคันผู้ใดสิคอมเมนต์มาในลักษณะนี้เด้อพ่อพี่น้องเด้อผมขออนุญาตเว้าในเด้อคลิปนี้
อะ
บ่ต้องเบิ่ง ช่องคนมีโชคอะมาเบิ่งช่องบุญ
<laughs>
บุญพาโชค
เอาจังซั่นบ่
เออ
เอา
เออ
มานี่จากที่แรกมานำกันได้บ่านี่
อืม อืม
มานี่สิได้ไปคนละทางได้บ่านี่เดี๋ยวคลิปหน้าเอาให้จังซี่ได้หันหลังใส่กัน
เออเออ
จังซี่เด้อ
เออ
เจ้าหันหลังไปทางนั้น
เฮ็ดคือเบียร์สร้างบ่โอ้สร้างมันส้นกัน
เออ
สร้างมันส้นกัน
เอาก็เท่านั้นตัวเนาะ
เออเท่านั้นล่ะเอา
ลองซอยกันคอมเมนต์เบิ่ง
เว้าหัวโนมวนเด้อพ่อพี่น้องเด้อจังไดก็ให้
เอา
อ่าให้จังไดก็ให้กำลังใจทุกช่องทุกช่องที่
ครับ
กำลัง ถ่ายทำนี่ล่ะให้กำลังใจกันสุผู้สุคน แม่นหมู่เจ้าสิคอมเมนต์ดีคอมเมนต์เสียผู้ข้าก็สิน้อมรับวันต่อไปคอมเมนต์บ่ ว่ากันมาเฮาก็สิเอามาปรับปรุงเนาะ
ครับครับ
คอมเมนต์ที่ชื่นชมนี่เฮาก็ยกมือสุดศอก
ครับ
อันนี้ก็ได้เนาะเอาซ้ำนี่ซั่นตัว
ครับ
เว้าหลายมันใหญ่ฮะเอาสวัสดีคร
เอาขอบคุณครับ
ับ